สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะวันนี้พี่อ้วนได้เมนู ลาบดักแด้เด้อพี่น้องเอ้ย ตัวดักแด้พี่น้อง ดักแด้ ตัวอวบๆอ้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยเอาแบบอ้วนๆเลยพี่น้องนี่แซ่บนะครับเนาะ ข้างเคียงก็จะมี หอมซอย พริกซอยมะนาว มะกรูดซอยสะระแหน่ ผักชีไทย หอมซอยพี่น้อง มาปรุงกันเลยพี่น้องที่นี่ ที่ว่าจะปรุงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่พริกป่นเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกป่นลงก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ใส่พริกป่นสักหน่อยนึงเดี๋ยวลูกโดดด้วยพี่น้อง ตามด้วยผงนัวพี่น้อง ผงนัวสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัวสักหน่อยพี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่วเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วสักหน่อยพี่น้องพี่น้อง เกลือเด้อพี่น้องเด้อเอาเกลือสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนิดเดียวพอ เกลือสักนิดพอพี่น้องอย่าใส่มากเดี๋ยวจะเค็มพี่น้อง เกลือเด้อพี่น้องเด้อ เกลือ เมนูที่ขาดไม่ได้คือ น้ำปลาสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันมีรสชาติหอมๆหน่อยนิดเดียวพอไม่ต้องเอามากพี่น้อง สักนิดนึงพี่น้องแค่นี้พอ เดี๋ยวใส่มากมันจะเค็มพี่น้องเอาแค่มีรสชาตินะครับเนาะ ตามด้วยมะนาวเด้อพี่น้องเด้อ มะนาวบีบเลยพี่น้องเอ้ย ลองสองเปลี่ยนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวมากเกินไป เอาแค่รสจี๊ดจ๊าดพอพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพอมีกลิ่น ก็เลยพี่น้องไอ้ที่นี่ พี่น้อง ดักแด้นี่ตัวนุ่มๆเลยพี่น้องไม่เอาแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาครึ่งโลพี่น้องทำครึ่งโล หอมๆเลยพี่น้องเลย คนเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ จะปรุงด้วย ลงเลยพี่น้องเอ้ยจวดๆเลยที่นี่พี่น้องลงเลยผักเรา ลงเลยพี่น้องเลย พี่น้อง วิธี ลาบ เห็นไหมพี่น้อง โอ้หอมๆเลยพี่น้องเลย พี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง โอ้หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักเสิร์ฟพี่น้อง ลาบดักแด้เด้อพี่น้องเอ๋ย เมนูอีสานเลยพี่น้องเอ๋ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวเหนียว เนาะ หอมซอย ใส่พร้อม สลัดเด้อพี่น้องเด้อครับกินแอมพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อจวดๆมาพี่น้องมาที่นี่เรียบร้อยแล้วเด้อ ใส่จานใส่ได้เรียบร้อยแล้วกินกับข้าวเหนียวเลยพี่น้องเอ้ย ไล่กับข้าวเหนียวเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวมีไอ้ มะนาวมาพร้อมสลัดพี่น้องเด้อลอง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 มามาพี่น้องมา อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ดักแด้พี่น้อง ลาบดักแด้พี่น้องมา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  มันพี่น้อง ออกเปรี้ยวนิดหน่อยพี่น้อง หอมน้ำปลาร้านิดหน่อย นัว รสจัดจ้านเลยพี่น้องเลย เด้อทางไกลทางไกลพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยงพี่อ้วนวันนี้ หอมข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย เนื้อ อวบๆ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองสนิทไปเปรี้ยวหน่อยพี่น้อง มันพอดีแหละแต่พี่น้องลอง พี่ว่าลองดูเอาเปรี้ยวๆสักหน่อยดูพี่น้อง ว่ามันจะรสชาติมันจะแตกต่างไปไหมพี่น้อง คือว่าแซ่บเลยแหละพี่น้องเดี๋ยวลองใส่ดูอีก อันนี้เปรี้ยวจี๊ด ก็แซ่บคือกันพี่น้อง รสจัดจ้าน พี่น้องเลย ความแซ่บความนัวพี่น้อง ถือว่าแซ่บเลยแหละพี่น้องเอ้ยเมนูนี่ ลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อใส่เครื่องแน่นๆอย่างพี่อ้วนเนี่ย เมนูอาหารอีสานเมนูนี่ก็ถือว่าเด็ด อยู่เมนูนึงพี่น้องแซ่บเลยอ่ะ พี่น้องเลย พี่น้อง หนุ่มเลยพี่น้อง ดักแด้เขาก็มันอยู่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บเลย ไม่ลองไม่รู้เด้อพี่น้องเด้อ ลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อ ออกเปรี้ยวจวดๆ ก็ดีเหมือนกันเว้ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นแน่ หอมๆ พี่น้อง หอมๆ พี่น้อง เปรี้ยวเนี่ยก็แซ่บดีพี่น้องเอ้ย เมนูนี้ถือว่าเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย แซ่บ พี่ว่ากินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านด้วยครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม